สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตก
เอาจักไร่ดีเฮาปีนี้
2 ไร่
บ่ดีเลย แต่นกพรเขายังว่าเอาพันไร่อยู่
มองยังนี่
น้องเกอร์
มอเตอร์เท่าไหร่ 40
มอเตอร์นี่ผมได้มาได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนมานะ ยังอยู่กับสายได้ไล่เปลี่ยนเบิดครับ
สายใหม่
สายอีหยังผสมมอเตอร์บ่หน่อย
สายน้อย
สายมันหน่อย
สายนอก
แต่ว่าเห็นสายก็อุ่นใจอยู่ แต่ว่าสายกลับนี่ได้เห็นบ่ คือเอาสายอันนั้นบ่
โอ้ มันเป็นสายเดินซื่อลวง แต่มันกลับ มันก็กลับนี่ มันกลับกันเองนี่
แต่บ่ค่อยผุปานใดดอก เพราะว่ามันเบิดหม่องผุแล้วนะ <laughs> ทางในฝานี่เพิ่นคือจะเบิ่ง
เจ้าสิไปเอาอีหยัง
คุยกับเพิ่นว่าอยากได้รุ่นตันกว่านี่นะ
ตันกว่า อันนี้อุ้ม เจ้าเคยสั่งบ่ว่ามันอุ้มได้จักพอตันบ่
ผมก็ว่าอยู่วางนี่แหละครับ
อุ้มของมันเลยบ่ หรืออุ้มขึ้นใหม่ บ่ได้เบิ่งเลย
น่าจะอุ้มขึ้นใหม่นี่ครับ เพราะว่า แต่ว่าของเดิมมันอาจจะน้อยครับ
เป็นปั๊มแฝด โอ้ อันคลิปเจ้าถ่ายเบิ่งมันคือย่างบ่ค่อยได้แม่นบ่
โอ้ ดินมันแข็งครับ แล่นบ่ได้
แม่นบ่
เอา เพราะผมเอาลงตอนมันเกี่ยวข้าวดอหน้าฝั่งนี่ ปีกายนี่แถวผมมันแล้งอย่างนี้ น้องแล่นมึงเห็นแล้วใช่ไหม เจ็บเดี๋ยว
ปาก เบิ่งปากเบิ่งว่าไงกดตีนบ่ ซ้ายขวา
ปากแค่เม็ดบ่ 2 เมตร 50 เลยบ่
ลูกเรือดังอยู่เด้ออาจารย์
2 เมตร 50 บ่
แต่ตัวลาวนี่นะสิต้อง 2 เมตร 2 เมตร 16 บ่ ตัวลาวตัวขอบมันนี่นะ
นี่จะเป็นจุยรถเกี่ยวครับ เกี่ยว
ที่จะรับเมตรบ่
แต่ว่ามันเห็นยังไงว่าแต่มันอันคนหล่อผ่าน
พ้นอยู่ครับ
มันก็คืออ่อน เราเฮ็ดแบบที่
เออ ดูโดยรวมนะอาจารย์ติดตามครับ
แต่ว่าต้องสิเป็นยังไง เห็นละอ่อนใจเลย
ท่านนั้นมาขายบ่ ท่านใหม่
ยังครับ
เจ้าเกี่ยวอยู่รอบบ้านนี่บ่
เนี่ย ไม่ได้เดินทางไกล
เบิ่งชุดอุ้มครับ เป็นจำปาไหมอาจารย์
เสียงดังในจำปา ไปให้เพิ่นลองเบิ่ง ลองให้เบิ่ง ถอยออกไปให้เบิ่ง
ลอง ลอง
แต่ว่าป่ามีอยากลงธรรมดาเดียว
อ่ะซีน
ไม่อยากอยู่เลย
เป็นไดเป็นไดเจมด
มันได้อยู่ครับ
คนถือเงินมา
อันเก็บเงินไปซ่อมน้ำบ่ นี่งามบ่
เกี่ยวของมีบ่ติดข้อติดหยังบ่ ธรรมดา
โอ้ถือว่าบ่ติดที่ตัวกันนะครับเนาะ
อืม
คือใส่
มันเป็นจังได
มันก็บ่เหลือแล้วครับ จนผมขี้คร้านไปแล้วว่าซั่น เรียบร้อย
แสนหนึ่งเกอ
ฮะ
เกี่ยวแท้
เอาซื้อดิจ่ายเงินให้เพิ่นเลยไปบ่ต้องคิดยังไงเอาไปส่งให้กินบ้านไป
หาซาอิ
เป็นไงครับ
มึงกะ
ลองพิจารณาดู
เขาเมืองหน้าอันนั้นแปลงอาชีพที่ร้อยเนี่ยเกี่ยวจาก4 มื้อก็ได้
มือละ10เลย
มึงเกี่ยวไปยอกเฮียงไปเกี่ยวไปต้องการใครคิดไปเรื่อย
มาตัว
ถามคนข่อยงูเจ้าคนซื้อเจ้าก็เบิ่งเอาว่ะ
ไปถามคนจ่ายเงินเหรอเพื่อนให้ยืมเงิน
ไปกลับบ้านกันเถอะ
เป็นคิดหลังคู่หลังคู่เหรอ
โอ้ไปถามเรานี่ตายเลย
1 ต่อ 5
1 ต่อ 5มาสั้น
เขาเริ่มทีมกันเขาก็ได้สาม
เขาก็ได้สามขั้นเขาหาขั้น
สามสามเราเหลือสามกัน
เออ
เขาขายแล้วอีกขั้นนึงตัดปาก
เออถ้าคันเก่าอยู่นั่นของสูสีกันแน่กวักหน้านี่
เจ้าเดี๋ยวมามู่หยังมัน
บ่ได้มู่ครับ มีแต่ได้เลยเปลี่ยนสายมาเออเจอตัวแพง
บอกเอา
เอาบ่ต้องเว้าก็ได้เดี๋ยวถ่ายไปเลย
คือมาใส่ออย มาแต่งใส่ออยว่าซั่น
นี่ครับเพราะว่าตอนแรกมันมีตัวเดียว
มัน
ของเออ ผมว่ามันเจ้าเฮ็ดมันมามัน
คือเห็นอันโคตร
บ่ติดสูตร
เล่าอันนั้น ว่า
ใช้ออยมันอยู่ไส
เขาอุ้มไม่เจอ
อยู่พุ่นมีบ่
ข้างหลัง
งานมันนะแล้วก็ต่อใส่กับตัวเขาเรียก
เฮ็ดมันตุกติกซื่อๆ คือบ่ว่างเลยดีป่ะเฮ้ยไม่ว่างปานนั้น
ยังบอกว่าสิ เออนี่เฮ็ดแบบนี้ถ้าแม่นเอาไปก็ต้องไปเฮ็ดจั่งซี้คือกันนี่
แต่ครั้งหนึ่ง
บ่ซั้นก็แก้บ่จบ บ่ชนะรูดดอกสายพาน อันเกี่ยวตัวดันตัวนั้น
เดี๋ยว
นี่ตัวมันรูดดู เขาก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละ
เออของ105กับเพี้ยนหา
เพื่อมัน
อืม
มันดูดดู
แต่ว่าผมว่าผมใส่ได้มัน4 ปีจังเลย เกี่ยวหน้าฝั่ง4 ปีรูดเกือบจบฤดูกาล
แต่ว่าถ้าได้รูดเลยเอาเด้อบัดนี้ดุเด้อบัดนี้
ครับผม
นำคือหยังนี่
แล้วมันตะกี้มันเป็นจังซี่มันคืออันนี้เขาคือเปลี่ยน ที่จริงแบบนี้น่าจะดีกว่าเด้
ว่าเดี๋ยวหูราคาเขาอยู่ไปจับรถเขา
ไม่เว้ากันร้อนๆโลด ไปว่าเราบ่ได้ห้องแพงปานนั้นดอก
เบิ่งมันเปลี่ยนละ
จะปล่อยไปเท่าใดแท้นี่หลวงพ่อสิเอาได้นี่
ผมก็บอกว่าคุยกันก็ไว้2 ปี
สองที
อืม
สองทีอยู่แต่ว่าบอกข่อยยังไง เอาไปเติมน้ำมันเกียวอย่างเดียวว่าซั่นข่อยสิท่าเราเอาไปเกี่ยวเลย
อืม
ถ้าเจ้าได้พอ10ใบจะเหยียบปากข่อยเลยว่า
เออ
นี่
นะ
ถ้ามาสองทีเราการันตีเลยเจ้าไปเติมน้ำมันเกียวจะบ่ต้องซ่อม แต่ว่าเป็นไปได้บ่นี่ เอาบอกกันซื่อๆบอกกัน
โอ้ย ตอนผมเกี่ยวผมก็เกี่ยวแล้วก็เอาขึ้นมานี่ล่ะ
นั่นแหละบอกกันซื่อๆเอา
เมียนอยู่แต่ว่าบ่
แต่ว่าคันเอาไปแล่นแบบคือรถไงผมว่ามันบ่แม่นทรงจังซั่นมันอยู่ทรงนี้
เจ้าก็มีรถ มันบ่แม่นเอาแต่เกี่ยวมันก็
บ่มันบ่เว้า
พอซื้อมันได้เก็บหลาย
อืมเออแม่นถ้าเรื่องว่าเก็บอ่า
เอ้าเขากันร้อนๆนี่ แต่ว่าคนการันตีมัน เอ้าซ้ำนี่ผู้ใดสิบ่ซื้อได้เนาะเอาว่า24ข่อยกล้าซื้อ
อืม
เลยกันดันต้น
คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณ FC หลายๆครับสำบายดี